มาหน่อยโอ้โห ชาวไร่คิดว่าให้ผมไปทำสวนหรือไงเนี่ย จี เอ็ม มาหน่อยโอ้โหฮิเมะตัวนี้โคตรเก่าเลยอ่ะโอ้โหมาหน่อยโอ้โหคาร์บอยเจสสิก้า สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติหนึ่งเท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึงสามเท่ากันเลยแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาตามล่าเจ้าตัวของมูลกับปะกันนั่นเองเนื่องจากว่าผมเนี่ยไปลองเล่นเจ้าตัวของมูลกับปะในเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็เลเวลสองร้อยสี่สิบมาบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่เก่งมากๆและ ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยเป็น ไอ ดี ที่ดวงเกลือที่สุดประจำปีนี้แล้วผมอยากรู้เหมือนกันว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันจะเกลือข้ามปีหรือเปล่าก็มาลุ้นกันที่รอบนี้แล้วกันว่าผมจะเปิดได้เจ้าตัวของมูลขับปะหรือเปล่าซึ่งตู้ที่ผมจะเปิดในวันนี้เนี่ยผมจะเปิดตู้ไม่เพิ่มโอกาสนั่นเองเนื่องจากว่าผมเปิดตู้เพิ่มโอกาสมาแล้วและรู้สึกว่า rate การออกเนี่ยมันไม่ค่อยดีอย่างที่ผมคิดไว้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตู้ไม่เพิ่มโอกาสแบบนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสเปิดได้เจ้าตัวของมูลขับปะหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันที่ห้าตัวแรกกันเลยละกันตัวที่ผมอยากได้หลักๆในคลิปนี้ยังไงก็ต้องเป็นมูลขับปะอยู่แล้วแหละส่วนตัวลองๆถามว่ามาได้ไหมมันก็มาได้เพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยก็ยังขาดในตำแหน่งของตัวชนใกล้เหมือนกันถ้าได้ตัวชนใกล้มาเนี่ยตัวนี้ผมก็อาจจะปั้นเหมือนกันสำหรับเจ้าตัวของบราวตัวใหม่มาขับปะโอ้โหตัวแรกมาได้เป็นตะบองเพชรแซลลี่เลยซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้แหละว่ามันเป็นตัวเกลือแห่งตู้กาชานี้ไปแล้วมาหน่อยเถอะมูลขับปะอย่างน้อยเนี่ยถ้าผมได้มา ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยจะไม่ได้เกลือข้ามปีกับเขาเพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยมันเกลือจริงๆโอ้โหเรียบร้อยเลยครับบอกได้เลยว่ายิ่งเปิดยิ่งเกลือยิ่งเปิดยิ่งท้อโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆ ไอ ดี นี้เนี่ยมา ขอให้ได้ขอให้โดนเถอะอย่างน้อยอะไอดีนี้ไม่ได้คู่เทพโคลาโบไม่เป็นไรได้แค่ขับปะก็พอโอ้โหถ้าขับปะมานะผมบอกเลยว่าเกียร์ ไอ ดี นี้เนี่ยพร้อมเสิร์ฟให้เลยอะไม่ว่าจะเป็นช่องหน้าช่องกลางช่องท้ายผมพร้อมเสิร์ฟให้เลยมาหน่อยขอให้ได้เถอะนะมูลขับปะและมีอีกหลาย ไอ ดี ที่ผมจะเปิดโอ้โหได้เป็นเจ้าตัวของอสูรเขาเดียวอะคุณดู ตกใจหมดเลยนึกว่าจะได้เป็นเจ้าตัวของมูลขับปะอ่ะไม่เป็นไรได้อสูรเขาเดียวมาก็ถือว่าได้เล่นเหมือนกันซึ่ง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยก็ยังหาเป็นตำแหน่งตัวชนใกล้จะจ่ายอยู่ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆผมคิดว่ากบของผมเนี่ยน่าจะเหลือๆอยู่แหละเดี๋ยวผมจะลองปั้นเรนเจอร์ตัวนี้มาเล่นดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงซึ่งผมลองเอาไปเล่นในเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบดูแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่ถึกมากๆถ้าลองปั้นเป็นเลเวลสองร้อยสี่สิบดูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถึกพอตัวเหมือนกันแหละสำหรับเจ้าตัวของบราวอสูรเขาเดียวเราได้มาหนึ่งตัวแล้วตัวต่อไปเนี่ยที่ผมต้องการหลักๆแหละที่ผมอยากจะได้ก็คือมูลขับปะครับผมอย่างน้อยเนี่ยตู้ไม่เพิ่มโอกาสมันก็ยังมีสิทธิ์มากกว่าตู้เพิ่มโอกาสเพราะว่าผมเปิดตู้เพิ่มโอกาสไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามร้อยใบแล้วยังไม่ออกเลยอะคือมันที่สุดมากๆสำหรับตู้นั้น แต่ผมคิดว่าตู้ไม่เพิ่มโอกาสเนี่ยมันมักจะเปิดได้เพราะช่วงที่มันมาแรกๆเนี่ยผมก็เปิดตู้ไม่เพิ่มโอกาสเหมือนกันและก็เปิดได้ด้วยเปิดได้เยอะด้วยนะช่วงนั้นอะโอ้โหได้เป็นฟองสบู่โคนี่เฮ้ยห้าสิบตัวเลยนะห้าสิบตัวไอดีนี้ก็อยากจะได้ตัวดีๆกับเขาเหมือนกันอะมาหน่อยเถอะมามูลขับปะมาหน่อยนะผมขอร้องละมูลขับปะมาหน่อยผมว่าลีลาไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมว่ากดข้ามเลยดีกว่ามา มูลขับปะมาหน่อยโอ้โหได้เป็นซาลี่กุ๊กไก่โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆตัวนี้ก็ทางคลิแต่ไม่ใช่ทางคลิที่ผมต้องการโอ้โหเจ้าสาวมหาเศรษฐี เฮ้ยตู้นี้มันจะเกินไปหรือเปล่าเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวเราไปแลกตั๋วกาชามาเปิดเพิ่มดีกว่าน่าจะแลกได้อีกประมาณสองครั้งเราเปิดรอบนี้ไปหนึ่งรอบแล้วก็น่าจะเปิดได้อีกรอบนึงมา ลุ้นกันต่อสิบตั๋วสุดท้ายจะได้หรือไม่ได้ก็มาลุ้นกันที่รอบนี้กันเลยละกันถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปไล่เปิด ไอ ดี เล็กๆของผมต่อเพราะว่า ไอ ดี ลองๆของผมเนี่ยบาง ไอ ดี ผมอยากจะได้พรสวรรค์มันด้วยโอ้โห ไอ ดี นี้ยังไม่ได้เลยไปหวังพรสวรรค์นี้มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยมา รอบนี้แหละรอบสุดท้ายของจริงแล้ว ไอ ดี นี้จะได้หรือไม่ได้ก็ต้องมาวัดกันที่รอบนี้แล้วแหละถ้าไม่ได้จริงๆผมคิดว่าผมน่าจะต้องปั้นเจ้าตัวของบราวอสูรเขาเดียวมาเล่นแล้วแหละเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยถ้าเราใส่เกียร์สุดผมว่ามันน่าจะเล่นได้โอ้โหเรียบร้อยกันเลยทีเดียวสำหรับ ไอ ดี นี้เอาละเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี อดัมของผมกันเลยละกันซึ่ง ไอ ดี อดัมของผมเนี่ยเปิดได้เจ้าตัวของมูลขับปะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมเนี่ยได้ทำการติดเป็นเกียร์ค่าพลังโจมตีกายเนี่ยสูงถึงสี่จุดกันเลยซึ่งสี่จุดนี้เนี่ยผมลองไป test มาโอ้โห damage คือหนักมากๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นการตีกายภาพปกติหรือว่า damage skill เนี่ยบอกได้เลยว่ารุนแรงมากๆนี่ขนาดผมไม่มีอัปเกรดธาตุนะมันยังแรงขนาดนี้เลยแต่ถ้าผมโยกเอาอัปเกรดธาตุที่เป็นเกียร์อาวุธเคนซึเกะไปใส่ให้มันอีกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแรงได้มากกว่านี้อีกแต่ก็ มันต้องหาเป็นเกียร์ช่องกลางหรือว่าเกียร์ช่องท้ายที่เป็นค่าพลังโจมตีให้มันอีกอะผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่มีสำหรับเกียร์ที่เป็นพลังโจมตีช่องกลางกับช่องท้ายเนี่ยผมน่าจะต้องไปหาเกียร์ช่องอื่นมาเสริมอีกนั่นเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาได้หรือเปล่าก็มาลุ้นกันต่อเลยละกันซึ่ง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยอยากจะได้ขับปะอีกตัวหนึ่งอยากจะลองทดสอบว่าค่าพรสวรรค์บวกหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราตีบวกให้มันไปแล้วมันจะช่วยได้มากสักเท่าไหร่กันซึ่งผมเนี่ยไปลอง test แบบเวอร์ชันไม่มีพรมันก็เก่งแล้วแต่ถ้ามันมีพรมันจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยละกันซึ่งในรอบนี้เราจะเปิดรวมๆกันเนี่ยประมาณร้อยกว่าตั๋วละกันซึ่งตั๋วกาชาทั้งหมดนี้เนี่ยผมจะลองหยอดไปก่อนถ้าสมมุติว่า rate มันออกดีจริงๆผมค่อยเอา ไอ ดี อื่นๆของผมเนี่ยมาลั่นต่อนั่นเองรวมถึง ไอ ดี หลักด้วยบอกได้เลยว่า ไอ ดี หลักในเดือนนี้ผมก็ไม่พลาดเหมือนกันสำหรับเรนเจอร์ในเดือนนี้มา รอบนี้ขอให้ได้ขอให้โดนเถอะนะมูลขับปะถ้ามาเนี่ยจบเลยคือจบเลยทุกอย่างโอ้โหไม่มาคนดูคืออยากจะได้พรหนึ่งเหมือนกันแหละไม่อยากใช้กบพรสวรรค์เพราะว่ากบพรสวรรค์เนี่ยผมอยากจะเอาไปใช้กับตัวอื่นมากกว่ามาหน่อยได้ไหมล่ะโอ้โหยังไม่มาเลยโอ้โหหรือจะเชื่อจริงๆอ่ะตู้นี้ มาเถอะนะผมขอละมูลขับปะมาคือจบทุกอย่างคือจบโอ้โหฮันนี่ผู้แข็งแกร่งคือผมเปิดก่อนหน้านี้เนี่ยคือได้มาเป็นเจ้าตัวของบราวน์เนี่ยผมก็คิดว่า rate มันน่าจะดีแต่ที่ไหนได้คือ rate ค่อนข้างที่แย่เลยเดือนนี้เนี่ยใครที่เปิดได้เรนเจอร์ตัวนี้ในงบน้อยๆเนี่ยผมดีใจด้วยละกันเพราะว่าผมเนี่ยไปดูหลายๆคนเปิดเนี่ยโอ้โหคือมันออกยากจริงๆนะบางคนเนี่ย เก้าพัน บี้ได้มาตัวเดียวเองคือมันที่สุดจริงๆอะรอบนี้ผมก็โอ้โหงบผมไม่ค่อยเยอะด้วยสี่ประเด็นอะผมอยากจะได้ในงบน้อยๆเหมือนกันมาก็อยากจะหมดประมาณร้อยสองร้อยตั๋วก็พอแล้วแหละสำหรับตัวในเดือนนี้โอ้โห เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมันก็ โอ้โหมันเป็นอีเวนต์บังคับถลุมเพชรอะคือเดือนหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกียร์ไม่ว่าจะเป็นเรนเจอร์ผมคิดว่าน่าจะเก่งทั้งคู่เลยยังไงเนี่ยเดือนหน้าก็ต้องเปิดกันเละเทะแน่นอนอะโอ้โหอยากจะ save ตั๋วกาชาไว้บ้างอะคนดูคือตัวเกมเนี่ยคือไม่ใจอ่อนให้ผมเลยอะอยากได้เหมือนกันมาขอให้ได้พรเถอะไอดีนี้ผมจะเอาไปดันลีกแบบชิวๆกับเขาบ้างมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหอมยิ้มตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมาหน่อยเถอะ มาหน่อยโอ้โหเจมส์ลดศึกติดปีก เหลืออีกประมาณสองครั้งแล้วก็เราสามารถแลกได้อีกประมาณอ่ะแลกได้อีกประมาณครั้งสองครั้งก็เหมือนกับ ไอ ดี ตะกี้เลยเราแลกได้อีกประมาณสองครั้งโอ้โหอุลตร้าเลียวนาดมาแบบนี้จบเลยครับอ่ะแลกได้อีกประมาณสองครั้งผมคิดว่าสองครั้งนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะเปิดได้เจ้าตัวของมูลขับปะเหมือนกันนะแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยขอเป็นโคนี่ก็ได้มา อย่างน้อยอะถ้าเราได้โคนี่มาผมก็รู้สึกโอเคกว่าที่ไม่ได้อะไรเลยอะครับมา มาหน่อยเถอะถึงแม้ว่าโคนี่จะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ก็ตามแต่ผมก็อยากจะได้โอ้โหได้โคนี่จริงด้วยแต่คนละตัว แลกได้อีกรอบนึงครับมารอบนี้รอบสุดท้ายของจริงแล้วไม่ได้คืออดรอบนี้ ถ้าอดก็คืออดจริงๆอะมาขอให้ได้ขอให้โดนเถอะเดี๋ยวตั๋วกาชาเดี๋ยวมีกิจกรรมมาแจกอีกเราสามารถฟาร์มได้อีกยาวๆเลยขอให้ได้เถอะนะตั๋วกาชาในรอบนี้ผมขอเถอะอ้าตั๋วสุดท้ายขอคมๆมาหน่อยได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับได้ลีอานักบัลเล่โอ้โหเหลืออีกสามร้อย ruby เราจะลั่นดีเป้าคนดูคือ โอ้โหอีกใจหนึ่งผมก็อยากได้พรสวรรค์น่ะอีกใจหนึ่งผมก็อยากเก็บ ruby ไว้เปิดในเดือนหน้า จะทำยังไงดีแต่ว่าไอ้มูนนี้มันเก่งจริงๆอ่ะยิ่งเดือนนี้มันมีการันตีด้วยสิโหผมลังเลเลยอะไหนๆก็ไหนๆแล้วสามร้อย ruby ยัดเลยละกัน all in กับตัวนี้ไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้โหผมนี่ไม่อยาก all in เลยแต่ที่แต่จะให้ทำยังไงได้อะคือมันเก่งจริงๆอะเดือนนี้มา ขอให้ได้เถอะนะผมอุตส่าห์ลงทุนเอาสามร้อย ruby มาเปิดแล้วโอ้โหไซมอน มาหน่อยโอ้โห ชาวไร่คิดว่าให้ผมไปทำสวนหรือไงเนี่ย จี เอ็ม มาหน่อยโอ้โหฮิเมะตัวนี้โคตรเก่าเลยอ่ะโอ้โหมาหน่อยโอ้โหคาร์บอยเจสสิก้าได้แต่ Ranger แปดดาวแบบนี้ โอ้โหรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วว่าสามร้อย ruby โอ้โหไอรอนมูน เรียบร้อยเลยได้เป็นแซลลี่สิงโตมาอ่ะครับผมตามนั้นเลยคือสภาพที่เห็นก็เกลือครับผมเรียบร้อยเลยสามร้อย ruby อุตส่าห์กัดฟันเอามาเปิดก็ไม่เป็นไรอะก็ในเมื่อเราเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคือผมเนี่ยอยากจะได้จริงๆนะพรสวรรค์หนึ่งคือผมเนี่ยไปลองเล่นแบบไม่มีพรคือมันเก่งมากๆอะแต่ถ้ามันได้พรอะมันจะเก่งขนาดไหนคือพรของมันอะง่ายๆคือมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาห้าวินาทีซึ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเรามาเทียบกับค่าเกียร์เนี่ยมันเหมือนเราได้ค่าเกียร์อีกช่องนึงเลยยิ่งถ้าสมมุติว่าเราได้พรสวรรค์เป็นขั้นสี่เนี่ยมันจะบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาถึงหกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่ง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากๆโอ้โหมันเยอะจริงๆรวมกับที่เป็นค่าศักยภาพเข้าไปอีกโอ้โหผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ตีหนักมากๆอ่ะโอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรครับในคลิปนี้เราเปิดไม่ได้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวตู้เพิ่มโอกาสมันมาเดี๋ยวผมค่อยมาหยอดกันอีกรอบนึงละกันและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยใครที่ยังตามล่า Ranger ในเดือนนี้อยู่และไม่รู้ว่าจะไปเติมที่ไหนผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจนามาค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจนามาค้า Top Up Center ได้เลยสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันแพ็กเกจรายเดือนราคาสุดคุ้มก็สามารถไปเติมแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจนามาค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปและก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ